สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาปลูกมะเขือเทศค่ะ ปลูกมะเขือเทศ ปีนี้จะได้กินบ่มะเขือเทศที่บุ๋มอ่าเลือกมาปลูกมื้อนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศอ่าบลูเบอร์รี่หรือว่ามะเขือเทศสีม่วงเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปปลูกเดี๋ยวบุ๋มจะมาผสมดินค่ะ สูตรผสมดินของบุ๋มเนี่ย จอมป่วน ปูผ้าลงบ่ทันได้พอใด มานอนลงแล้ว ลูกสาวหล่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีปรุงดินของบุ๋มกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่ะ อ่า เป็นดินที่เหลือปลูกเนาะ เป็นดินเก่านั่นล่ะค่ะ ดินที่อยู่ในกระถางที่บุ๋มอ่าปลูกต้นพริกแล้วก็ได้แยกต้นพริกลงปลูกในกระบะเนาะ ส่วนดินที่อยู่ในกระถางมันเหลือเนี่ยค่ะ บุ๋มก็จะเอามาใช้ประโยชน์ เดี๋ยวเอาจะเอามาปรุงใหม่ค่ะ เนี่ย จะเอามาปรุงกับพวกปุ๋ยคอกอะค่ะ วัสดุที่เราหาได้สะดวกสบายเนาะค่ะ ก็คือวัสดุใกล้ตัวเนี่ยล่ะค่ะ เราบ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้เหมือนตามตำราที่เพิ่นระบุไว้เนาะค่ะ ปุ๋ยคอกนี่ก็จะบ่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นขี้เป็ดเนาะค่ะ ขี้เป็ดที่บุ๋มไปทำความสะอาดคอกเป็ดไว้แล้วบุ๋มก็ได้อันนี้ไว้ อาจจะมีขนแหน่จักหน่อย มีฟางนำ ช่างมันเถาะค่ะ นี่แหละ บางทีบุ๋มก็จะใส่ขี้ม้าค่ะ ถ้ามีปุ๋ยขี้ม้า แต่ว่าบุ๋มบ่ได้ไปเอามาตากเนาะ บุ๋มจะมีปุ๋ยขี้เป็ด ปุ๋ยคอกนี่ก็จะบ่ว่าจะเป็น อ่า พวกมูลวัว มูลควาย หมู หมูเห็ดเป็ดไก่ แกะม้า อิหยังต่างต่างนี่ค่ะ เนี่ยเราก็จะผสมเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีลักษณะเด่นก็คือทำให้ดินร่วนซุยเนาะค่ะ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยแล้วก็อ่าถ่ายเทอากาศได้ดีเนาะ แล้วก็ยังมีธาตุอาหารให้พืชอย่างต่อเนื่อง มีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมเนาะ เนี่ยก็บุ๋มก็จะผสมดิน แต่บุ๋มก็จะไปหายในกระถางค่ะ นี่แหละ การผสมดินปลูกฉบับของบุ๋มปกติน่ะ บุ๋มก็จะเอาไปโรยเนาะค่ะ ถ้าบุ๋มมีฝุ่นมีหยังเนาะ ส่วนมากบุ๋มก็จะใส่พวก อันนี้ก็จะเป็นปีแรกค่ะ ที่บุ๋มใส่ปุ๋ยขี้เป็ดเนาะ ส่วนมากบุ๋มก็จะใส่แต่ก่อนนี่ ปีที่แล้วบุ๋มจะใส่เป็นปุ๋ยขี้ม้าค่ะ แล้วก็พวกน้ำหมักแหน่ เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบุ๋มจะกรอง กรองใส่กระถาง กะว่าให้มันได้จักหกกระถางค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วหกกระถางพอดีเลย เดี๋ยวหลังจากนั้นมันก็จะรดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวที่เราเฮ็ดไปเนาะค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปีนี้บุ๋มจะได้กินบักเขือเทศบ่ บุ๋มปลูกยามใดบุ๋มบ่เคยได้กินบักเขือเทศเลยค่ะ กินก็ส่วนน้อย เพราะต้นเขาตายค่ะ เดี๋ยวหน้าฝนมาเนี่ยก็บ่เหลือแล้ว หน้าฝน หน้าหนาวมายังพอทนเด้อค่ะ ฝนมานำเนี่ยพืชผักเขาบ่ทนค่ะ เทิงหนาวเทิงฝนเนาะ เนี่ยหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาแยกต้นกล้าค่ะ วิธีแยกต้นกล้าของเราก็ง่ายๆ ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะค่ะ เนี่ยแหละ อันนี้บุ๋มบ่ได้กล้าเองเด้อค่ะ บุ๋มบ่ได้กล้าเอง บุ๋มไปซื้อมาค่ะ บุ๋มไปซื้อมาจากร้านอาจจะแพงแหน่ กระถางละสี่เก้าเก้า กระถางละห้าไปเลยไป เพราะว่าร้านที่บุ๋มไปประจำนะ เขายังบ่มีต้นกล้าเนาะค่ะ เขายังบ่มีต้นกล้าเนาะ เนี่ย มันก็จะดึงออกแบบนี้ล่ะค่ะ ดึงออก พยายามบ่ให้รากเขากระทบกระเทือนได้มากที่สุดเนาะค่ะ บุ๋มก็จะเคาะ เนี่ยสูตรของบุ๋มเนี่ย บุ๋มก็จะดึงดินเก่าออก แล้วก็จะดึงรากที่ อ่า รากที่เขากอดต้นที่เขาขอดอยู่ใน อ่า กระบะเพาะชำอะค่ะ เอาออก แล้วบุ๋มก็จะเอาลงปลูกแบบนี้ค่ะ วิธีปลูกพืชผักในกระถางของบุ๋ม เฮ็ดคือกันเบิดค่ะ เนี่ย ก็จะเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ปลูกง่ายๆ ดินนุ่มๆ ดินผสมมูลสัตว์ผสมพวกขี้เป็ดเนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไปปลูกให้หมดเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ เดี๋ยวผมจะรดน้ำอีกรอบนึงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าบักเขือเทศบุ๋มปีนี้จะได้จะได้กินหน่วยบ่เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ